สุราษฎร์ธานีคุมเข้มสั่งปิดศูนย์เรียนรู้ภาษาพม่าลักลอบเปิดโดยไม่ได้รับอนุญาต จังหวัดสุราษฎร์ธานีแจงคลิป ศูนย์การเรียนรู้ภาษาพม่า เปิดสอนนักเรียนว่อนโซเชียลพบเป็นการลักลอบเปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตมีคำสั่งปิดหลายครั้งแล้ว เร่งเอาผิดผู้เกี่ยวข้องป้องกันการเปิดซ้ำ จากกรณีโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนักเรียนกลุ่มหนึ่งซึ่งแต่งกายด้วยชุดพละยืนเข้าแถวเคารพธงชาติโดยมีการร้องเพลงชาติไทยตามด้วยเพลงชาติพม่า โดยผู้โพสต์คลิปดังกล่าวใช้บัญชีบรรยายคลิปเป็นภาษาเมียนมาระบุว่า มิตาเยะเมียนมาสุราษฎร์ธานี จนกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันนั้น ล่าสุดวันที่ 5 กันยายน 2567 ที่ศูนย์ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสุคนหนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วย นายโชคดีสัทธาการศึกษาธิการจังหวัดพันตำรวจเอกณชนนท์เกิดก่อ รองผู้บัญชาการกพ.จังหวัดสุราษฎร์ธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กอรมน.จังหวัดสุราษฎร์ธานีตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกันแถลงข่าวเพื่อชี้แจงการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว นายสุคนกล่าวว่าหลังคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ทางโซเชียลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาได้มีคำสั่งด่วนให้ตรวจสอบ ซึ่งเราพบว่าโรงเรียนดังกล่าวเป็นศูนย์การเรียนรู้ภาษาพม่าที่ลักลอบเปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตและทราบว่ามีมานานแล้วซึ่งศึกษาธิการจังหวัดได้รายงานว่า ก่อนหน้านี้ได้ดำเนินการเข้าไปควบคุมและมีคำสั่งให้ปิดศูนย์การเรียนรู้ภาษาพม่าดังกล่าวมาหลายครั้งแล้ว แต่ปี 2565 ปรากฏว่ายังคงมีการฝ่าฝืนและมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันทราบว่ามีเยาวชนชาวพม่าในศูนย์ดังกล่าวกว่า 1,250 คน โดยใช้สถานที่ของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ซึ่งหลังจากทราบว่าคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นเป็นของโรงเรียนมิตาเยะ ทางศึกษาธิการจังหวัดก็ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีเพื่อเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายในการสืบสวนสอบสวน เพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีทางกฎหมาย ขณะที่นายโชคดีสัทธาการศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าเมื่อปี 2565 ได้มีการยื่นคำขอจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานชื่อว่าศูนย์การเรียนมิตาเยะ ในพื้นที่อาคารเรียนเดิมของวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกุ้งที่ยุติการเรียนการสอนไปแล้ว แต่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดได้มีมติไม่อนุญาตให้จัดตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหลายข้อ และได้สั่งให้ยุติการสอนภาษาพม่าไปอย่างไรก็ตามศูนย์การเรียนดังกล่าวยังคงลักลอบเปิดการสอนมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าตนจะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทางศึกษาธิการจังหวัด เขตพื้นที่การศึกษาและฝ่ายปกครองได้เข้าไปสั่งปิดก็กลับมาเปิดใหม่นับ10 ครั้งและบางครั้งผู้ให้เช่าสถานที่ยังมีการโต้แย้งว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจตามกฎหมายในการสั่งปิด อย่างไรก็ตามหน่วยงานด้านความมั่นคงระบุว่าในส่วนที่เกี่ยวกับภารกิจของหน่วยงานเช่นการตรวจสอบการอยู่อาศัยในราชอาณาจักรของเด็กและผู้ปกครอง การอนุญาตทำงานและการกระทำผิดเกี่ยวกับความมั่นคงจะต้องตรวจสอบโดยละเอียดเพื่อดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องทั้งครูชาวเมียนมา 24 คนครูคนไทย 6 คน รวมถึงครูใหญ่และเจ้าของสถานที่ให้เช่าเปิดศูนย์การเรียน นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีศูนย์การเรียนภาษาพม่าในลักษณะเดียวกันนี้ 6 แห่งได้แก่ศูนย์การเรียนมิตตาเยชุมชนโพหวาย ชุมชนวัดสมหวังวนารามในอำเภอเมืองอำเภอคีรีรัตน์นิคมอำเภอดอนสักและอำเภอพะงัน ทั้งนี้พบว่าเด็กและเยาวชนพม่าที่เข้าเรียนที่ศูนย์ดังกล่าวจะมีค่าใช้จ่ายคนละ600 บาทต่อเดือน ซึ่งในการแถลงข่าวของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องระบุว่าปัจจุบันศูนย์ในลักษณะดังกล่าวได้ปิดตัวลงทั้งหมดแล้วตั้งแต่ปรากฏเป็นข่าวทางโซเชียล
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง
မြန်မာနိုင်ငံချင်းတောင်းဆို။